สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เช้าวันพุธนะครับ ก็ กิจกรรม ยามเช้าผู้ใหญ่พงษ์นะครับตื่นนอนมาออกกำลังกายก่อน นะครับ โดยลูกกลิ้งประมาณ 200 ครั้งนะแต่ ก็ตอนนี้ก็ไม่ทุกวันเท่าไหร่ครับนะก็ ส่วนใหญ่ก็จะ ทุกวันนะครับ นะกิจกรรมที่2ก็ มาเล่นกับน้องหมา <laughs> น้องเทาๆกับน้องตัวเล็กนะครับ ก็ เห็นเจ้าของแล้วโหชอบนะครับเดินเข้าหากระดิกหางปิ๊ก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 นะครับเจ้าเทาๆเจ้าตัวเล็ก แต่พอจะอาบน้ำให้วิ่งจัง <laughs> นะครับ กิจกรรมที่3นะครับก็คือมารด นะครับ ต้นไม้หน้าบ้านนะครับก็มีพวกผัก นะ ตอนนี้ก็กล้าใหม่ครับตัวนี้นะครับตัวนี้ เป็นผักกาดเขียวนะครับ ป้าแหม่มซื้อมาให้ก็เลยลองเพาะดูนะตอนนี้แตกหน่อออกแล้ว เดี๋ยวพอโตขึ้นก็จะขยายใส่ในกล่องนะครับ ใส่ในกล่องโฟม นะครับเหมือนกับ ผักออร์แกนิกนะครับแต่ไม่รู้จะ <laughs> เกิดเป็นผักกาดได้ครับเดี๋ยวจะลองดู นะครับมันจะ ต้นโตเหมือนกับพวกสลัดไหมหรือพวกเคลไหม นะครับ โอเคครับนะวันนี้ก็ได้โทรศัพท์มาใหม่นะครับ ของ Realme นะครับ Realme นะครับ14 Pro G นะครับ กล้องก็ใสติ้งนะครับ ตอนแรกจะไปออก นะครับ Samsung Galaxy A 56 นะครับ ทางเซลล์ขายแนะนำตัวนี้มา เขาแนะนำบอกว่าดีอย่างโน้นดีอย่างนี้เราก็ ยังไม่อยากเชื่อนะครับนะแต่พอพูดไปพูดมาไปลองเล่นดูโอ้ สุดยอดเลยครับเลื่อนติดลื่นติดนะครับภาพก็ สดใส นะครับให้เราเล่น ของ AI ได้ด้วยนะครับภาพ AI ด้วย ตัดต่อได้นะครับก็ ลองมาเล่นดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับนะคลิปนี้ ก็เป็นการ ใช้กล้องตัวใหม่นะครับ โอนข้อมูลทุกอย่างนะครับผ่านเข้ามาจากเครื่องเก่ามาเครื่องนี้ นะพนักงานทำให้หมดยกเว้น สำหรับแอป เบิกถอนเงินของธนาคารนะครับนะเราทำเองนะครับ ทำเองทำตามขั้นตอนของธนาคารนะครับ สแกนบัตรประชาชน สแกนใบหน้านะครับ ใส่รหัสล็อกของเราเข้าไปนะถึงจะทำได้ คนอื่นทำไม่ได้ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ โอเคครับก็มารอชมนะครับ คลิปใหม่ๆของพ่อใหญ่พงษ์ใน ตอนต่อไปนะครับสำหรับเช้านี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ บ๊ายบาย